ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมรรถนะที่ 2 การออกแบบสารสนเทศ สำหรับการออกแบบสารสนเทศ เริ่มต้นด้วยการกำหนดรูปแบบการนำเสนอ จากนั้นเขียนโครงร่าง พร้อมทั้งการกำหนดรายละเอียด ไดโนเสาร์น้อยจะพาคุณไปฝึกออกแบบสารสนเทศกันเลยนะคะ การกำหนดรูปแบบการนำเสนอ หลักสำคัญต้องคำนึงถึงกลุ่มเป้าหมายที่ใช้สารสนเทศที่จัดทำขึ้น โดยมีวิธีการเลือกรูปแบบการนำเสนอที่เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายดังนี้ 1. ทราบข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งคุณทราบเรื่องราวเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายของคุณ รู้จักอายุ วัฒนธรรม ความรู้ ความสนใจ และประสบการณ์ที่สำคัญของพวกเขา 2. ประเมินระดับความรู้ของกลุ่มเป้าหมาย คำนึงถึงระดับความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่คุณจะนำเสนอของกลุ่มเป้าหมาย ควรปรับรูปแบบการนำเสนอให้เหมาะสมกับระดับความรู้ของพวกเขา 3. คำนึงถึงการสื่อสารและรูปแบบการเรียนรู้ ควรสนใจว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณมีวิธีการเรียนรู้และการสื่อสารที่แตกต่างกัน สามารถปรับรูปแบบการนำเสนอเพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขา 4. การใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร คำนึงถึงการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร เช่นการนำเสนอผ่านคลิปวิดีโอ สื่อสังคมออนไลน์ที่ได้รับความนิยม สไลด์ PowerPoint หรือแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มเป้าหมาย 5. การใช้สื่อสารทางสังคม ควรสนใจถึงช่องทางการสื่อสารทางสังคมที่กลุ่มเป้าหมายของคุณใช้ และสร้างการนำเสนอที่สามารถแชร์และกระจายผ่านช่องทางนี้ได้ 6. รู้จักความต้องการพิเศษ หากกลุ่มเป้าหมายของคุณมีความต้องการพิเศษ เช่น ความรู้ทางวิชาการ หรือความเชื่อมั่นในความสำเร็จ ควรสร้างการนำเสนอที่ตอบสนองความต้องการนี้ และ 7. คำนึงถึงรูปแบบการสื่อสาร พิจารณารูปแบบการสื่อสารที่เหมาะสมสำหรับกลุ่มเป้าหมายของคุณ สามารถเลือกการพูด การแสดงผ่านภาพ การสื่อสารผ่านข้อความ หรือผสานรูปแบบเหล่านี้ได้ ตัวอย่างเช่น กลุ่มเป้าหมายเป็นกลุ่มเปราะบาง และผู้ด้อยโอกาส รูปแบบการนำเสนอควรเป็นวิดีโอจากงานวิจัยหลายเรื่องที่สนับสนุนว่า วิดีโอเป็นเครื่องมือที่ดีสำหรับการเรียนรู้ และเป็นสื่อที่ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุด โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ไม่ชอบอ่าน สามารถส่งสารไปยังผู้รับสารได้อย่างทรงประสิทธิภาพกว่ารูปแบบอื่นๆ เมื่อกำหนดรูปแบบการนำเสนอตามหลักพิจารณาแล้ว ไดโนเสาร์น้อยขอพาพี่ๆไปทำแบบร่างต่อนะคะ หากคุณต้องการจัดการสารสนเทศให้อยู่ในรูปแบบคลิปวิดีโอ ขั้นตอนสำคัญในการออกแบบคือ การเขียนโครงร่างเรื่องราว Story Outline ช่วยให้คุณวางแผน และสร้างโครงสร้างหลักของเรื่องให้มีความสมบูรณ์และน่าสนใจ นี่คือขั้นตอนในการเขียนโครงร่างเรื่องราว 1. วางโครงเรื่องหลัก มีองค์ประกอบดังนี้ โครงเรื่อง ตัวละคร บทสนทนา ฉากและเหตุการณ์ และสุดท้ายกลวิธีการเล่าเรื่องหรือมุมมอง 2. ลำดับเหตุการณ์คร่าวๆ โดยทุกเหตุการณ์จะเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกัน โดยเหตุการณ์ก่อนหน้าจะทำให้เหตุการณ์ต่อมามีน้ำหนักมากขึ้น 3. กำหนดหน้า เช่น หน้า 1 เกริ่นนำเพื่อเข้าสู่เนื้อเรื่อง 4. แต่งบท โครงสร้างเรื่อง โครงสร้างการเขียนบท เป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนลงมือวาดสตอรี่บอร์ด ควรเขียนบทพูด และบทความคิดที่จะใช้เขียนลงในภาพยนตร์ หรือหนัง และขั้นตอนสุดท้ายเราก็ลงมือเขียนสตอรี่บอร์ดได้เลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างของการทำสตอรี่บอร์ดนะคะ การเขียนโครงร่างจะสมบูรณ์แบบไม่ได้ หากไม่ได้กำหนดรายละเอียดของแต่ละฉาก ไปเรียนรู้กับไดโนเสาร์น้อยกันต่อเลยค่ะ การกำหนดรายละเอียด ช่วยในการสร้างเรื่องราวที่มีความน่าสนใจ และน่าติดตามสำหรับผู้ชม และช่วยในการเขียนเรื่องราวอย่างมีระเบียบ และเป็นระเบียบมากขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีแนวทางในการกำหนดรายละเอียดในโครงร่างเรื่องราวดังนี้ 1. สร้างโครงร่างเบื้องต้น สร้างโครงร่างเรื่องราวพื้นฐานที่รวมถึงบทนำ ข้อความหลัก และสรุป 2. กำหนดตัวละคร ระบุตัวละครหลักและรองที่สำคัญในเรื่องราว รวมถึงลักษณะและบทบาทของพวกเขา 3. กำหนดสถานที่ ระบุสถานที่หรือบริบทที่สำคัญในเรื่องราว เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศและความเชื่อถือในเรื่อง 4. กำหนดกลางเรื่อง ระบุเหตุการณ์หลัก ข้อความที่สำคัญ และจุดสำคัญในเรื่องราว เพื่อสร้างโครงสร้างของเนื้อหา 5. กำหนดข้อความรอง ระบุข้อความรองหรือเรื่องย่อยที่มีความสัมพันธ์กับเรื่องราวหลัก 6. กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างตัวละคร ระบุความสัมพันธ์และความขัดแย้งระหว่างตัวละคร เช่น ความรัก ความเป็นศัตรู หรือความเชื่อมโยงครอบครัว การออกแบบสารสนเทศที่ดีจะช่วยให้ข้อมูลมีผลกระทบมากขึ้น และช่วยให้ผู้รับข้อมูลเข้าใจ และใช้ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณกำหนดรูปแบบการนำเสนอ เขียนโครงร่างและกำหนดรายละเอียดแล้ว คุณก็พร้อมที่จะจัดทำสารสนเทศของคุณได้แล้วค่ะ ไปต่อกับไดโนเสาร์น้อยกันเลยนะคะ